ซอยกันเด้อพี่น้อง
โมดิฟาย
รุ่นนี้สตาร์ทมือรุ่นนี้
เป็นแต่ได้เอื้อนรถขายของเก่า
รุ่นสตาร์ทมือ
เป็นตาห่อนวะ
นี่แหละครับของแท้
เอาเหงาเฮิม
คือแล้วคือแล้วคือแล้ว
เอาเคียงนี่บ่คือครับเคียงนี่อยากพักผ่อนเลยได้เปลี่ยนเคียงใหม่ สูบบกแล้วครับ น้องก็บ่ใหญ่ปานใดครับสูบประมาณ2 ชั่วโมงครับ อันนี้เซียนโต่งครับ ง่วงๆอยู่ทางหน้านี่ครับ คนเก็บก็มีอยู่ 3-4 คนนี่นะครับร่วมกับผมครับ แต่ผมบาดเจ็บครับเหยียบเงี้ยงปลาดุกครับเข่าจนจำเลยครับปวดแห้งครับเลยขึ้นมาอัดคลิป ว่าจะให้มันเศร้าปวดมันก็บ่ปวดมันก็บ่เศร้าปวด เซียนโต่งเรากำลังใส่วีซ่าของเราอยู่ครับ ครับ หม่องนั้นปลาดุกน้อยบ่หน่อยนะครับหม่องมีน้ำครับ เซียนโต่งกำลังใส่วีซ่าคน ไหลม่นหาบ่หอย แล้วครับบินเซินอยู่ครับ มันถือกินป่า มาหาเบิ่งป่า มันได้แล้วตัวหนึ่งเซียนโต่ง ไปเคียงหน่อย เดี๋ยวมือแกได้แกได้ ปลาคอก็หลายนะครับปลาคอครับปลาน้อยหลายครับ น้องนี่ พอได้กินนะครับ พอได้แบ่งๆกันครับ วิถีชีวิตไทบ้านอยู่นำบ้านเฮาก็จั่งซี้นะครับ ยาม แล้งครับ บ่มีเวียกก็พากันหาสูบปลา ครับ นี่ครับผลงานครับ ปลาดุกน้อย หลายครับปลาดุกน้อยนี่รุ่นนี้นะครับ มื้อนี้ก็เอามาแยกครับปลาเข็งปลาคอ คอใหญ่คอน้อยครับ ทางนี้เป็นหมู่ลำโลครับแยกไว้ ก็จะแบ่งกัน ก็ได้พอสมควรอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันครับวิถีชีวิตไทบ้าน ขอบคุณครับ